ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัย หรือมีที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสม เป็นปัญหาที่สำคัญของผู้คนทั่วโลก ยู เอ็น Habitat หรือโครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติ เริ่มรณรงค์ให้ประเทศสมาชิกทั่วโลก ให้ความสำคัญกับปัญหานี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยกำหนดให้วันจันทร์แรกของเดือนตุลาคมทุกปี เป็นวันที่อยู่อาศัยโลก หรือ World Habitat Day เพื่อให้ประเทศต่างๆในโลก ให้ความสำคัญกับสถานการณ์การขาดแคลนที่อยู่อาศัย ตลอดจนตระหนักถึงสิทธิพื้นฐานของการมีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมของประชากรทุกคนบนโลก ปัญหาการขาดแคลนหรือความไม่เพียงพอต่อความต้องการที่อยู่อาศัย ปัญหาของที่อยู่อาศัยที่ไม่ได้มาตรฐาน และความไม่มั่นคงในที่ดิน หรือการไม่มีกรรมสิทธิ์ในการอยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยประเทศไทย ส่งผลให้เกิดปัญหาชุมชนแออัด คนไร้บ้าน ชุมชนบุกรุก กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินของรัฐ เอกชน ทั้งในเมืองและชนบท ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ จึงกลายเป็นประเด็นที่รัฐบาลให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลได้มอบหมายให้สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน ดำเนินโครงการบ้านมั่นคง เพื่อแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยของชุมชนผู้มีรายได้น้อย ทั้งในเมืองและชนบททั่วประเทศ สร้างความมั่นคงในการครอบครองที่ดิน พัฒนาระบบสาธารณูปโภค สิ่งแวดล้อมชุมชน และสอดคล้องกับวิถีชีวิตและความสามารถในการจัดการของชุมชน โครงการบ้านมั่นคง มีแนวทางการดำเนินงานที่สำคัญ คือการให้ชุมชนเป็นเจ้าของโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาและจัดการตนเอง ซึ่งรูปแบบการแก้ไขปัญหาที่มีความหลากหลายตามสภาพปัญหาของชุมชน โดยมีการรวมกลุ่มจัดทำแผนงานโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยและชุมชน บริหารจัดการโครงการและงบประมาณ และพัฒนาศักยภาพชุมชนในด้านต่างๆ โดยใช้หลักการที่สำคัญ คือ ชุมชนที่เดือดร้อนเป็นแกนหลักในการแก้ไขปัญหา พอช และภาคีที่เกี่ยวข้องเป็นฝ่ายสนับสนุน
จากที่ว่าจุดเริ่มต้นของตัวเองอะว่าอยากจะมีบ้านไม่อยากถูกไล่ไปไหนอีกแล้วก็เลยไปชวนคนที่อยู่ในชุมชนนั่นแหละ มาคุยกัน ว่าเรายังอยากอยู่อย่างนี้อีกต่อไปไหม อยากจะถูกไล่ไปเรื่อยๆไหมก็พยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็พยายามที่ ตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งตามกระบวนการเลยแล้วก็ตอนแรกก็ไม่มั่นใจว่าใครจะพาเราไปสำเร็จอันนี้พูดตรงๆเพราะเราก็จนนะ อาชีพเรามันต้องหาเงินทุกวัน ไอ้คนที่จะไปทำเรื่องนี้ตลอดเวลาเนี่ยมันเลยเกิดการพูดคุยกันว่าคนนี้จะทำหน้าที่อะไรคนนี้จะทำหน้าที่อะไรคนในชุมชนนะคะต้องบอกว่า เป้าหมายเดียวคือเราอยากมีบ้านของเราเองทุกคนห้าสิบเก้าครัวเรือนจะช่วยกันหมดเลย จะช่วยกันออกแบบช่วยกันคิดช่วยกันเก็บตังค์ช่วยกันออมเงินดูทุกอย่างช่วยกันหมด จน ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงซื้อที่ดินได้ก่อน จนในที่สุดเราก็สร้างได้ตอนนี้ถึงมันจะเสร็จยังไม่หมดนะคะแต่ก็พยายามใช้ทุนภายในที่เรารวมกันน่ะค่อยๆสร้างขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นจุดสำคัญของพวกเราคือต้องคุยกันให้มากทุกวันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
การพัฒนาที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยในเมืองและชนบท ดำเนินการภายใต้แผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ ยี่สิบ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภายใต้วิสัยทัศน์ คนไทยทุกคนมีที่อยู่อาศัยถ้วนทั่วและมีคุณภาพชีวิตที่ดีในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือ Smart Housing มีเป้าหมาย หนึ่งล้านสามแสน ครัวเรือนทั่วประเทศ มีผลการดำเนินงานตามภารกิจของรัฐบาลดังนี้ โครงการบ้านมั่นคง การพัฒนาที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อยในชุมชนแออัด ชุมชนบุกรุก โดยมีเป้าหมายแก้ปัญหาความไม่มั่นคงในการอยู่อาศัย เพื่อสร้างชุมชนที่มั่นคง บ้านที่มากกว่าคำว่าบ้าน ปัจจุบันดำเนินการแล้วจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน การพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง เป็นการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล ในการกำหนดมาตรการจัดระเบียบ และแก้ไขปัญหาชุมชนแออัด และการสร้างที่อยู่อาศัยรุกล้ำแนวลำคลอง และทางระบายน้ำ ส่งผลให้ผู้มีรายได้น้อย สามารถมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง มีผลการดำเนินงานแบ่งเป็น หนึ่ง คลองลาดพร้าว สามพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน สอง คลองเปรมประชากร หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน คนไร้บ้าน สนับสนุนการจัดตั้งศูนย์ที่พักคนไร้บ้านใน ห้า ศูนย์ รองรับคนไร้บ้าน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ราย ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์คนไร้บ้านตลิ่งชัน เขตบางกอกน้อย กทม สอง บ้านเดื่อมฝัน จังหวัดเชียงใหม่ สาม บ้านโฮมแสนสุข จังหวัดขอนแก่น สี่ บ้านพูนสุข จังหวัดปทุมธานี ห้า ศูนย์คนไร้บ้าน กรุงเทพมหานคร อาคารสวัสดิการที่อยู่อาศัยเลียบวารี เจ็ดสิบเก้า เขตหนองจอก บ้านพอเพียง ซ่อมสร้างบ้านคนจน เป็นการสนับสนุนการซ่อมสร้างบ้านผู้ด้อยโอกาส ผู้มีรายได้น้อยในชนบท ซึ่งมีที่อยู่อาศัยและที่ดินแล้ว แต่สภาพบ้านทรุดโทรม เกิดการปรับปรุง ซ่อมแซม และก่อสร้างที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาส ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน ครม.เห็นชอบอนุมัติแผน ห้า ปี พศสองพันห้ ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แก้ปัญหาที่อยู่อาศัยชุมชนผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาระบบรางรถไฟทั่วประเทศ ดำเนินการรวม สามสิบห้า จังหวัด สามร้อย ชุมชน จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันแปดสิบสี่ ครัวเรือน
จากการทำงานในสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่เรา เปิดโอกาสแล้วก็เราต้องเรียกว่าเราไว้ใจนักศึกษานะครับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขาเนี่ยให้ได้ลอง เอ่อเข้าไปเรียนรู้สภาพปัญหาของสังคมที่แท้จริงที่อยู่ใกล้ๆตัวนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระบวนการศึกษาออกแบบแล้วนำเสนอทางออกในการแก้ปัญหาในรูปแบบต่างๆที่ใช้ทักษะทางวิชาชีพสถาปัตยกรรมเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องการวางผังร่วมกับชาวบ้านในการออกแบบบ้านที่เหมาะสมกับสภาพความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของชุมชน ในพื้นที่ต่างๆที่เป็นการพัฒนาเชิงกายภาพนะด้วยความเป็นคนรุ่นใหม่ ข้อดีก็คือว่าเขากล้าที่จะแสดงออกเขากล้าที่จะใช้ความคิดของเขารูปแบบการนำเสนอของเขาด้วยวิธีคิดใหม่ๆซึ่งต่างจากวิธีคิดเดิมๆที่เรียนรู้จากการบ่มเพาะจากห้องเรียนผลลัพธ์เนี่ยก็อาจจะเป็นแนวทางในการที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนที่ร่วมมือกับเราเนี่ยได้นำไปใช้พัฒนาต่อโดยที่แนวคิดเหล่านั้นเนี่ยก็มาจากการทำงานของนักศึกษาร่วมกับชุมชนเองในพื้นที่นะครับ
องค์การที่อยู่อาศัยแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น Habitat กำหนดให้วันจันทร์แรกของเดือนตุลาคมของทุกปี เป็นวันที่อยู่อาศัยโลก หรือ World Habitat Day เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งในปีนี้วันที่อยู่อาศัยโลกตรงกับวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคำขวัญในการจัดงานที่อยู่อาศัยโลกปีนี้ คือ คนรุ่นใหม่กับการพัฒนาเมือง หรือ Engaging Youth to Create a Better Urban Future
การพัฒนา ชุมชนท้องถิ่นหรือว่าการพัฒนาบ้านมั่นคงทั้งหลายเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีๆในแนวทางที่พอช หรือบ้านมั่นคงสนับสนุนเนี่ยก็จะเห็นว่า ส่วนมากก็จะเป็นผู้นำที่มีอายุแล้ว คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วคนรุ่นใหม่หายไปไหนหมด ถิ่นฐานมันจะไปต่อได้อย่างไรถ้าหากว่าคนรุ่นใหม่ไม่เอาความรู้ความสามารถเอาความคิดเอาความสามารถในการเชื่อมโยงกับโลกสมัยใหม่ความทันสมัยเนี่ยสร้างการพัฒนาที่มีคุณค่ามีพลังของท้องถิ่นทั้งหลายหรือว่าของที่อยู่อาศัยทั้งหลาย เราต้องการเด็กรุ่นใหม่ ให้เขาเข้ามาเพื่อที่ว่าพลังของเขา energy ของเขาเนี่ยกับความคิดของเขากับความทันสมัยของเขาเนี่ยมันจะมาเสริม เพราะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากในช่วงที่ผ่านมาที่เราเนี่ยจะต้องหันกลับมา สร้างพื้นที่ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ในท้องถิ่นให้เขาสามารถเข้ามาทำงานร่วมทำงานได้เต็มที่ แล้วก็ทำให้คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ กับสังคมการพัฒนาในพื้นที่เนี่ยมันมีความสมดุลมันมีการเดินหน้ามากขึ้น เพราะว่าถ้าเรา ให้คนรุ่นเก่าพัฒนาเนี่ยเราก็จะมักจะแบบ รู้สึกอะไรที่มันพอสมควรนะแต่ว่าคนรุ่นใหม่จะไม่คิดอย่างนั้น คนรุ่นใหม่จะคิดว่าจะเดินหน้าไปยังไง จะไปสู่ความทันสมัยยังไง ยังคิดว่าถ้าระบบอันนี้เกิดขึ้นเราถึงจะเป็นการพัฒนาประเทศไทย ที่ถูกต้อง เพราะว่าเราเกลี่ยคนอะ เกลี่ยมันสมอง เกลี่ยพลัง ให้เขาเป็นพลังของการพัฒนาในทุกๆท้องถิ่น แล้วก็ทำให้ ความเท่าเทียม หรือโอกาสในการพัฒนาเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆเกิดสมดุลดีขึ้นค่ะก็ก็คิดว่าเรื่องคนรุ่นใหม่เนี่ยมันมีนัยยะ เรื่องของการพัฒนาและการเปลี่ยนประเทศไทยมากทีเดียว
โครงการบ้านมั่นคง มีเป้าหมายให้องค์กรชุมชน เป็นแกนหลักในการแก้ไขปัญหาที่ดินและที่อยู่อาศัย รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิต พอช และภาคีที่เกี่ยวข้องเป็นฝ่ายสนับสนุน ดังคำที่ว่า บ้านมั่นคง บ้านที่ทุกคนร่วมกันสร้าง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ตามแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ ยี่สิบ ปี เป็นเข็มทิศตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมในสังคม มีเป้าหมาย หนึ่งล้านสามแสน ครัวเรือนทั่วประเทศ เพื่อคนไทยทุกคนมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า